วันนี้เราจะมาลงอแข่งดวงมหาอะไกติกาก็คือดวงใครหงายท้องหรือตกสนามก่อนแพ้และถ้าคนแพ้ก็จะได้กินอันนี้โอริโอวาซาบีดวของผมปันจรันกลับปีไทยเป็นอันสองค่ะเลือกเจ้าลูซิเฟอร์เจ้าแข่งวัวจากรลอเบียวจังออ้